สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูบูมใน aksononlearn ครับผม สำหรับคาบนี้นะครับเราก็จะพานักเรียนนะมาบวกเลขกันต่อโดยการใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนรวมและส่วนย่อยนี่คาบนี้ครูบูมจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดกันเอาให้คล่องเอาให้ชำนาญเอาให้เก่งเลยและอย่าลืมก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คืออะไรเอ่ยปิ้งปองนี่หนังสือนะครับหนังสือคณิตศาสตร์ป.1 เล่ม 1นะครับนักเรียนหยิบติดตัวเอาไว้เลยนะครับนี่ตอนนี้นักเรียนก็คงอ่านมาก่อนที่จะเริ่มเรียนกับครูบูมแล้วใช่ไหม นี่ครูบูมรู้นะเอาล่ะเรามาเริ่มกันนะครับ นี่ทำแบบฝึกหัดกันทำแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดหนึ่ง เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยช่วยครูบูมเติมตัวเลขให้ถูกต้องหน่อยนะครับนักเรียนนี่ส่วนรวมกับส่วนย่อย เอาล่ะ เราเห็นว่าข้อ 1 มีแอปเปิลอยู่2ส่วน นี่มีแอปเปิลอยู่2ส่วน2ส่วนนี้เขาแยกกันอยู่ ดังนั้นแอปเปิล ทั้ง2ส่วนนี้จะเรียกว่าส่วนย่อยทั้งคู่เลย จะเรียกว่าส่วนย่อยทั้งคู่เลยเรามาดูกันว่าส่วนย่อยส่วนแรก มีแอปเปิลอยู่กี่ผล ช่วยครูบูมนับนะ1 2 3เอาละในส่วนย่อยมีแอปเปิลอยู่3ผลนะครับนี่แล้วตัวนี้ ครูบูมก็จะใส่เลข3ลงไปก่อน นะแล้วเราก็มานับแอปเปิลอีกฝั่งหนึ่งนี่ในส่วนย่อยตรงนี้มีอยู่1 2นะครับนักเรียน3 4 5โอ้โหฝั่งแอปเปิลแดงเนี่ยมีอยู่5ผลด้วยกันเลยนะครับนักเรียนเราก็จะใส่เลข5ลงไปแบบนี้นะครับนักเรียน ทั้ง3และ5เป็นส่วน อะไรครับนักเรียนส่วนอะไรส่วนรวมหรือส่วนย่อยส่วนย่อยหรือส่วนรวม เป็นส่วนย่อยนี่เราก็จะใส่เลข3และเลข5ลงในฝั่งของส่วนย่อยนะครับนักเรียนเอาละแล้วเราก็นับจำนวนแอปเปิลทั้งหมดเลยนี่1 2 3พอเวลามารวมกันแล้วนักเรียนสามารถนับต่อไปได้เลย4 5 6 7 8ครับนักเรียนนี่ดังนั้นเลข8มันคือการนับรวมกันของทั้ง2ส่วนเนาะเวลาเรานับรวมกันเราก็จะเรียก8ว่าส่วนรวมนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะได้เลข8เลข8เป็นส่วนรวมเราก็จะเขียนอยู่ฝั่งนี้นี่เลข8ส่วนรวมแบบนี้เลยนะครับนักเรียนเอาล่ะไปต่อนะ แบบฝึกหัดข้อที่2นี่แบบฝึกหัดที่1ข้อ2นะฮะตัวนี้มีอยู่1นี่มีส่วนย่อยอยู่2ส่วนใช่ไหมนี่1กับ2นี่ส่วนแรกนะครับส่วนแรกมีอยู่1นะมีดอกไม้อยู่1ดอกดังนั้นครูบูมจะใส่เลข1ลงไปตรงนี้ นะ แล้วเราจะมานับ จำนวนดอกไม้ในส่วนย่อยส่วนที่2กันนะครับนักเรียน1 2 3ครับนักเรียน4 5ครับผมแล้วก็6ส่วนย่อยส่วนที่2เนี่ยมีอยู่6ดอกนี่เราใส่เลข6ลงไป เอาละเราก็เอาเลข1กับเลข6มาใส่ในส่วนย่อยนะครับนักเรียนตัวนี้ก็จะกลายเป็น1ตัวนี้ก็เป็น6นะครับนักเรียนรวมกันน่าจะมีดอกไม้ทั้งหมดตัวนี้1 2 3 4 5 6 7มีอยู่7ดอกด้วยกันนะครับนักเรียนตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลข7นี่ส่วนรวมของ1กับ6คือ7 1กับ6เป็นส่วนย่อยเนาะรวมกันเอามารวมกันแล้วนับกันได้7 7คือส่วนรวมนะครับนักเรียน ไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะไปต่อนะครับไปต่อ ชืบ ว้าวคราวนี้เป็นรูปบล็อกคราวนี้เป็นรูปบล็อก เรามานับบล็อกกันเถอะมีอยู่กี่อัน1อันนี่ส่วนย่อยส่วนแรกนะครับ1อัน2อัน3อัน4อัน5อันแล้วก็6อัน เราก็จะใส่เลข6ลงไปในส่วนย่อยส่วนที่1นี่ในส่วนย่อยตรงนี้ก็จะเป็นเลข6แล้ว แล้วเราก็จะมานับบล็อกในส่วนย่อยส่วนที่2กันต่อนะครับนักเรียนนี่ช่วยครูบูมนับ1อัน2อันแล้วก็3อันตัวนี้ นี่ก็จะกลายเป็นบวก3เข้าไปนะครับนักเรียนทีนี้เราจะมานับส่วนรวมกันส่วนรวมก็คือรวมบล็อกทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันนับรวมกันไปเลยเพราะเขาเป็นส่วนรวมแล้วนี่เราสามารถนับรวมกันได้เลย1อัน2อัน3อัน4อัน5อัน6อัน7อัน8อันและ9อัน9อันเนี่ยคือส่วนรวมเพราะว่าเป็นการนับรวมกันของบล็อกนี่สีเขียวกับบล็อกสีน้ำเงินนั่นเองนะ ตัวนี้6บวก3เท่ากับ9นี่6บวก3เท่ากับ9เขียน6กับ3ไว้ที่ส่วนย่อยเขียน9ไว้ที่ส่วนรวมครับนักเรียน เอาละเรามาต่อกันที่ข้อ4ครับนักเรียนตัวนี้1 2 3ช่วยครูบูมนับเลย4 5 อันนะครับนักเรียนเยี่ยมมาก ส่วนย่อยส่วนแรกก็จะมี5ตัวนี้ก็จะมี5นะครับนักเรียนแล้วเราก็มานับต่อส่วนย่อยส่วนที่2มีอยู่เท่าไหร่เองตึ๊ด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  มีอยู่1อันด้วยกันนี่ก็จะเขียนว่าบวก1ตัวนี้คือ1เราจะมานับ บล็อกทั้งหมดนับบล็อกทั้งหมดรวมกันคือส่วนรวมไงเพราะเขานับรวมกันแล้วเราก็จะมานับส่วนรวมกันส่วนรวมมี1 2 3 4 5 6นี่ส่วนรวมมีบล็อกอยู่ทั้งหมด6อันนะครับนักเรียน ครูบูมก็ใส่เลข6ลงไปเลยตัวนี้5บวก1เท่ากับ6นั่นเองเอาละไปต่อนะครับผมตึ๊ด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  โอ้ คล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิมเรามานับกันลองหัดนับดูสิติ๊กตอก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  ปิ้งนี่เฉลยแล้ว นี่สำหรับนักเรียนที่เติมลงไปก่อนนี่ถือว่าเก่งมากเลยนะ เราสามารถทำล่วงหน้าไปได้เลยนะครับนักเรียนนี่4เอาละ ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งก็คือ1เท่ากับส่วนรวมส่วนรวมเรามานับรวมกันนะครับ1 2 3 4 5นี่เห็นไหมมันเป็นการนับรวมกัน ระหว่างบล็อกสีเขียวกับบล็อกสีน้ำเงินนะครับนักเรียนดังนั้นเราจะเรียกเลข5ว่าส่วนรวมนะครับส่วนรวมตัวนี้ก็คือ5ส่วนเจ้า4กับ1ครับนักเรียนมันคือส่วนย่อยไงมันคือส่วนย่อยๆ แต่ว่ากองรวมกันเป็น5 5คือส่วนรวมงั้นตรงนี้ก็คือ5นี่เก่งมากเลยนะครับนักเรียนเอาละเราไปทำแบบฝึกหัดกันต่อนะ นี่แบบฝึกหัดที่2นะครับให้นักเรียนเนี่ยช่วยครูบูมเติมตัวเลขให้ถูกต้องหน่อยนะนักเรียนนะคราวนี้ไม่มีรูปแล้วมันจะเป็นการฝึกการคำนวณการคิดวิเคราะห์โดยใช้ความรู้เรื่องจำนวนนะครับนักเรียนเราไปดูกันนะนี่ช่วยครูบูมทำกัน นี่ข้อ1ส่วนย่อยก็คือตัวนี้เนาะ8กับ1ตัวนี้เป็นส่วนย่อย ส่วนย่อยกลายมาเป็นส่วนรวม8นับเพิ่มไปอีก1ก็จะกลายเป็น9ดังนั้นส่วนรวมตัวนี้ครูบูมใส่เลข9ลงไปตามนี้เลยนะครับนักเรียน แต่ข้อ2เรามาดูกันเอ๊ะทำไมหน้าตาไม่คุ้นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่า เขาให้ส่วนย่อยมาส่วนหนึ่ง แล้วเขาให้ส่วนรวมมาคือเลข8เราไม่ได้เอา1ไปรวมกับ8ตัวนี้แล้วกลายเป็นอยู่นี้ไม่ใช่ เราไม่ทำแบบนี้นะสิ่งที่เราจะทำคือเราจะมีเลข1ไว้ ไปรวมกับเลขตรงนี้เลขอะไรไม่รู้ ไปรวมกันกับตรงนี้นะเอาส่วนย่อยมารวมกันกลายเป็นส่วนรวมคือเลข8หรือ1นับเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น8นั่นเอง แล้วก็นับเพิ่มไปนับเพิ่มไปอีก1เป็น2อีก2เป็น3นับไปอีก3เป็น4นับไปอีก4เป็น5นับไปอีก5เป็น6นับไปอีก6เป็น7นับเพิ่มไปอีก7เป็น8นี่มาแล้วไงนับเพิ่มไปอีก7เป็น8มีอยู่1นับเพิ่มไปอีก7เป็น8จริงไหมดังนั้นตัวนี้จะเป็นเลข7ส่วนย่อยคือเลข1กับเลข7ส่วนรวมคือเลข8นะครับนักเรียน เอาละ ข้อ3ก็คล้ายๆกัน ให้ส่วนย่อยมา1ส่วนแล้วก็ให้ส่วนรวมมาคือเลข6นะครับนักเรียน อ้าว1ต้องนับเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ถึงเป็น6นี่1กับเลขอะไรสักอย่างหนึ่งจะมารวมกันกลายเป็นเลข6นะครับนักเรียน1ถ้าเรานับเพิ่มไปนับเพิ่มไปนับเพิ่มไปนับในใจนับไปจนเจอเลข6ก็คือนับเพิ่มไปอีก5นั่นเอง1บวก5ก็จะกลายเป็น6นะครับนักเรียนตัวนี้ นี่ ข้อ4กลับมาสู่ความปกติของเราแล้วนะครับ โจทย์ให้ส่วนย่อยมานี่เราต้องดูก่อนนะว่าเลขที่เขาให้มาเป็นส่วนย่อยหรือส่วนรวมเนาะ3กับ2ต่างก็เป็นส่วนย่อยพอเรานับรวมกันให้มันกลายเป็นส่วนรวมก็จะกลายเป็น3บวกไปอีก2ไหนลองบวกดูสิ3นับเพิ่มไปอีก1 4นับเพิ่มไปอีก2โอ้โหได้5นะครับนักเรียนนี่ก็คือเลข5นั่นเอง ไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะ นี่ไปต่อนะครับตึ๊ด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  ไหนไหนลองช่วยครูบูมทำซินักเรียน มีส่วนรวมคือ8ส่วนย่อยส่วนแรกเป็น4ต้องหาเลขว่า4นับเพิ่มไปเท่าไหร่เป็น8จริงไหม นี่4นับเพิ่มไปอีก1เป็น5นับเพิ่มไปอีก2เป็น6นับเพิ่มไปอีก3เป็น7นะครับ4เขานับเพิ่มไปอีก4ก็จะกลายเป็น8ดังนั้นครูบูมใส่เลข4ลงไปตรงนี้ ใส่เลข4ลงไปตรงนี้เลยนะครับ เฮ้ยข้อ6ข้อ6ข้อ6ว้าวเขาให้ส่วนไหนมาเนี่ยเลข3กับเลข3ตัวนี้เป็นส่วนอะไรส่วนอะไรส่วนอะไร ส่วนย่อยนะครับส่วนย่อยตัวนี้3กับ3นี่3นับเพิ่มไปอีก3 3นับเพิ่มไปอีก1เป็น4นับเพิ่มไปอีก2เป็น5นับเพิ่มไปอีก3เป็น6ดังนั้นส่วนรวมตัวนี้ก็คือ6นั่นเองนะครับ ว้าวทีนี้ข้อ7อ้าวครูบูมทำไมให้มาเลขเดียวล่ะ นี่ให้มาเลขเดียวอันนี้ก็คือเป็นแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนเนี่ยใส่เลขอะไรก็ได้นี่แต่ว่าต้องบวกกันถูกต้องตามกฎเกณฑ์นะเราไม่ใช่อยากใส่เลขอะไรก็ใส่ตามใจนะมา ตามครูบูมไปใส่กันเอาละชึบตึ๊ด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 นี่ครูบูมชอบเลข 2ครูบูมใส่2ไปที่ส่วนย่อยแล้วกันเนาะ นี่ใส่2ไปที่ส่วนย่อยเรามาดูกันนะ3กับ2ตัวนี้เป็นส่วนย่อยรวมกันเป็นอะไรเอ่ย3นับเพิ่มไปอีก2นับเพิ่มไปอีก1เป็น4นับเพิ่มไปอีก2เป็น5นะครับผม เราใส่แบบนี้ใส่ต้องให้มันสอดคล้องกันนะครับนักเรียนอย่าไปใส่ตามใจฉันนะอย่าไปใส่เลข1กับเลข5ไม่ได้ นะหรือนักเรียนจะไปใส่เลข5กับเลข7นี่ไม่ได้นะเพราะผลลัพธ์มันไม่ถูกต้องนะครับเอาละ เรามาต่อที่ข้อ8นี่ส่วนรวมคือเลข9นะครับนักเรียนส่วนรวมคือเลข9ส่วนย่อย ให้มาเป็นเลข7กับ วงกลมเปล่าๆอีกวงหนึ่งให้นักเรียนเติมเราก็มาดูกันว่า7จะต้องเพิ่มไปอีกเท่าไหร่นับเพิ่มไปเท่าไหร่ถึงเป็น9 7ถ้านับเพิ่มไปอีก1เขาจะเป็น8ครับแต่ถ้านับเพิ่มไปอีก2เขาจะเป็นเลข9ดังนั้น7บวก2รวมกันเป็น9ตรงนี้ครูบูมจะใส่เลข2ลงไปครับนักเรียน แบบนี้นะ เอาล่ะเราไปต่อนะปื๊ดนี่4มีส่วนย่อยคือ4ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งคือให้นักเรียนเติมมีส่วนรวมรวมกันเป็น5 4ต้องนับเพิ่มไปเท่าไหร่ถึงได้5นะ นับเพิ่มไปอีก1ก็เป็น5แล้วดังนั้นเราก็ใส่เลข1ลงไปเลยนะครับ4กับ1เป็นส่วนย่อย5เป็นส่วนรวมนั่นเองนะครับนักเรียนไปต่อนะ ข้อ10นะข้อ10นี่เป็น ข้อสุดท้ายในแบบฝึกหัดนี้แล้วนะครับนักเรียนช่วยครูบูมทำกันส่วนย่อยก็จะมี1กับ6นี่มี1กับ6ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราตั้งต้นที่เลข1นับเพิ่มไปอีก6เนี่ยมันจะนับเยอะ นี่ครูบูมมี แนวคิดมาฝากให้คือให้นักเรียนนะครับตั้งต้นที่เลข6แล้วเรานับเพิ่มไปอีก1 6นับเพิ่มไปอีก1จะกลายเป็น7นี่ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลข7ผ่านไป10ข้อแล้วสำหรับแบบฝึกหัดนี้เก่งมากเลยนะครับนักเรียนสำหรับคาบนี้นะอย่าลืมสิ่งที่นักเรียนจะต้องไปทบทวนนะครับก็เปิดหนังสือด้วยนะคณิตศาสตร์ป .1 เล่ม 1 ของอักษรนะครับอ่านทบทวนของคาบนี้แล้วก็อ่านล่วงหน้าของคาบหน้านะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับครูบูมในคาบต่อไป สำหรับคาบนี้สวัสดีครับนักเรียน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education